แม่กายครับผม สวัสดีแม่กาย
สวัสดีค่ะ อันนี้คือปรากฏโอปอเนี่ย
เอาออกไป
เอฟ ซี ว่าตามแม่กายให้แน่คิดฮอดหลายหลายว่าซั่น
คิดฮอดคือบ่ส่งเงินมาให้ใช้
<laughs>
โอ้ยได้หลายแล้วเนาะแม่
ได้หลายจนรวยแล้ว
โอ้ย
เก็บไว้อึ้งตึงอยู่เนาะรูปรูปหน้าเทิงมันออกมาแน่
จ้า
ได้ก็ปานมันเหลือเงินก็ได้
เงินบ่ใส่มันสิคือไม่อยู่โด่งมันสิหก
มันสิหก
โห
<laughs>
ไอ้บ่ยัง
ดำหน้าแล้วเราบ่กล้ามื้อนั้นตามฮอดทุ่งนาพุ่นน่ะหน้าหลายทุ่งหลาย
ไปฮอดทงนายังพุ่นดำอยู่หัวนาย่างไปจังก็เป็นกิโล
เออ ไปนำเอาฮอดพุ่น
ย่างขาตกตั๊กแตนแป๊กๆไปเทิงขึ้นมาเทิงจมเมียหลาย
จั่งใด งวดนี้คือว่าฝันคักแท้แม่
อันว่าเพิ่นฝันล่ะฝันคักโพดดอกว่าหั่นก็ได้หางซื้อเลขบ่เป็นซื่อๆอันงวดว่าหั่นนั่นก็ฝันนั่นล่ะงวดนี้ก็ฝันว่าพ่อใหญ่พ่อลุงผู้เพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเอาทองมา
อือ เป็นจั่งใดงวดบ่หั้น อืม
เพิ่นเอาทองใส่คอมาให้
อืม
กับกับกับเมียเพิ่นเมียเพิ่นบ่ทันได้เสียแต่ว่าผัวเพิ่นเสียแล้วเพิ่นเอาทองมาให้
อืม
ก็เลยอั่นไปเอานำเพิ่นมาแต่กว่านี้เพิ่นเลยว่าทองนี่ราคาจักเท่าใดเนาะเพิ่นว่าเพิ่นบอกราคาทองก็จำบ่ได้เนาะมันโดนหลายมื้อแล้วแต่มื้อหลังเลขออกหลังออกออกมื้อนึงนั่นล่ะมาฝันเห็นฝันเห็นเพิ่นแต่ละเพิ่นเอาทองมาให้เพิ่นเอาทองมาส่ง
ฟันดีต้น
อืมช่อง
ฟันได้ท้อง
แม่น
ซอยนี่บ่
พ่อลุงเพิ่นเอาทองมาให้ทองกับพระห้อยมาเต็มคอเลา
อืมฝันดี
เลาเสียหนีจาก
เพิ่นอายุเท่าใดล่ะค่ะแต่เก่า
บ่รู้คือกันอายุเพิ่นสิหว่างจักเท่าใดพู้นบ่ได้ถามพระเจ้าล่ะว่าอายุเลาเท่าใดเลาตายก็ได้เลาเสียก็ได้
อืมเลาอั่น
บ่รู้คือกัน
เป็นผู้ชายบ่ค่ะเฒ่าไปน้อ
แม่นผู้ชาย
เพิ่นเสียแล้วเพิ่นเอาทองมาให้
เพิ่นเสียแต่หลายปีแล้วฝันเห็นเพิ่น
อือแม่กายตีเป็นตัวใดหั้นนี่
ออกซอยจักสิตีเป็นตัวใดแหล้วตีบ่เป็นล่ะจักสิตีว่าจั่งใด
สร้อยมันกลมๆก็เป็นศูนย์นะเนาะศูนย์หั้นแหล้วแต่เก่าแม่
เพิ่นว่าตายเลยหกสิบเท่าใดเนาะหกสิบหกสิบสองหกสิบเท่าใดเนาะหกสิบเท่าใดหกสิบสองหกสิบเท่าใดนี่ล่ะแก่แก่ไปนี่จาก
อืม
ตอนเราเสีย
แม่น
หกสิบสองปี
แม่นหกสิบสองปี
บัดนี้รถไปฝันเกี่ยวเล่า
ฝันเห็นเพิ่นฝันว่าเพิ่นเอาทองกับเอาทองมาใส่คอให้
อืม
เต็มคอเทิงพระเทิงซองเทิงสร้อยมาให้ฝันเห็นเราบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยเดะมาฝันเห็นเพิ่น
ผู้ชายสิบ่ห้าศูนย์ซะบ่แม่
แม่นผู้ชาย
ผู้ชายเพิ่นเสียไปโดนแล้ว
เพิ่นเสียไปโดนแล้ว
แต่ว่าอายุนี่จำบ่ได้ปานใด
ว่าเพิ่นจำบ่ได้แล้วแต่ว่าหั้นน้องอั่น
เป็นญาติกัน
หวยอันนั้นเขาเข้าเขาบ่ส่งมาให้
หืม
หือ
จั่งข้อยจ่มให้เขาอยู่นี่ข้อยด่าเขาอยู่นี่
ไผ
อันใดก็
ข้อยสูนอยู่นี่
อิหยังศูนย์หยังแม่
สูนให้ลูกให้เต้าให้หลานเจ้าของนี่ล่ะ
ศูนย์เฮ็ดหยัง
มันได้เลขอันมันได้เลขอันขันน้ำมนต์มาน่ะมันบ่ส่งมาให้ข้อย
โอ
โอ้
มั้นเครียด
ก็เลยศูนย์
มันเครียดให้ข้อย
บาดนี้งวดนี้คือฝันเห็นคนที่เสียไปแล้ว
แม่นฝันเห็นเพิ่นผู้ใส่ทองมาให้เพิ่นเอาทองมาให้เต็มคอเพิ่นเพิ่นเลยมาปลดให้
อืม สิบ่หา
ทองเพิ่น
ห้าศูนย์ได้บ่ แม่ตีเป็นตัวใดตีให้ฟังแหน่
แม่เพิ่นแม่ตีแล้วว่าสิตีว่าจั่งใดแล้วว่าทองว่าผู้ชายก็เป็นน้ำสี่น้ำนั่นเสียก็ศูนย์ตั่ว
ค่ะ
แต่ว่าพวกเพิ่นมักเลขล่ะมักเลขอันอันสองหกสองหกห้ากับสองห้าหกมักเลขตัวนี้เด้
สองหกห้ากับสองห้าหก
แม่น
จั่งใดจั่งมักตัวนี้แม่
เพิ่นมัก แม่นมักสองหกห้ากับสองห้าหกนั่นล่ะเอาเพิ่นมักเลขเลย
แต่ถ้าความฝันตีตัวใดแม่
แต่เพิ่นความฝันน่ะก็สิบ่เป็นแล้วว่าทองได้ทองนั่นจักสิตีว่าจั่งใดล่ะเนาะ
ไปอยู่บ้านแดงบ่
ตีว่าจั่งใด
สี่ศูนย์ห้า
ไปอยู่บ้านแดง
คะซั้น
ศูนย์เหรอ สี่ศูนย์ห้าศูนย์เหรอแม่
สิว่าไปจั่งซั้นอยู่บ่แม่ก็บ่เคยตีจักเที่ยเนาะฝันว่าได้ทองบ่เคยได้ตีจักเที่ยเดะ
มาทางพี่
ได้ทอง ฝันดีดิน่ะ
อืมเพิ่นว่าเพิ่นเอามาให้เทิงเทิงสร้อยเทิงพระเทิงหยังเพิ่นเอามาปลดใส่คอให้
คันแม่น คันแม่นคนหนุ่มนี่ได้ลูกน้อยดิ
แม่นอยู่นี่มันเฒ่าแล้วบ่ได้ดอก <laughs>
ฟันดีแล้ว
เขียนผิดเป็น สี่ศูนย์ห้าศูนย์เลขชอบนี่สองหกห้า
แม่น
นี่คือได้เขียนว่าฝันล่ะ เขียนผิดนะนี่ เอาซ้ำนี่ละมันจังน้อย
บัดนี้ผัวผีบ่มาเลยบ่แม่
อั่นมาเลาก็มาเลาก็มาซื่อซื่อล่ะเลาก็บ่มาบอกเลขดอก
อื
<laughs> เลา
เลา
ม
มาจั่งใด
เบื่อเลาหน่ายล่ะติจั่งใดดอก
เจ้
อืม
ได้เสียหลายโตแล้วบ่
แต่ว่าเห็นอยู่เห็นมากับพ่อเฒ่า
อืม
จ้ะ
บางวันพระว่างหั้นว่ามามากับพ่อกับพ่อเฒ่าอยู่เรือน
ฝัน ฝันบ่จ้า
มาอั่นว่าสิมาเอามาเฮ็ดเรือนให้ยายใหม่ว่าซั้นมาเฮ็ดเรือนให้ยายอยู่ร้อยเอ็ดใหม่แต่กี้บ้านหลังนั้นมันเป็นบ้านสองชั้นนี่บ้านหลังเก่าน่ะบ้านเลขที่เลาก็สามสิบแปดบ้านเลขที่ยายอยู่ร้อยเอ็ดน่ะสามสิบแปดฝันว่าเลามาเฮ็ดเรือนให้ยายใหม่หลังจากอั่นวันพระแล้วล่ะมาฝันเห็นเลาฝันเห็นพ่อบ้านเลขที่เพิ่นสามสิบแปด
สรุปเอาสามแปด สี่ศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็เลขชอบสองหกห้าเนาะแม่เนาะ
แม่นสองหกห้า
เอาย้ำให้อีกแน่แม่กาย ตัวใดแน่ก่อนจ้ะ
สองหกห้า
สองหกห้า
แม่น
สองตัวเลยจ้ะ
สองตัวก็หกห้า
หกห้า
จับมาจุด
แล้วก็ สี่ศูนย์ กับห้าศูนย์นี่เด้แม่กาย
สี่ศูนย์หนึ่งกับห้าศูนย์หนึ่งกับฝันว่าเพิ่นเอาทองมาให้ซื่อดอกงามันแล่น
จ้ะ แต่ว่าตัวมากตัวชอบ
แม่น
คือ สองหกห้าแม่นบ่
แม่น
อ่าโชว์ตัวเลขให้ เอฟ ซีดู
มาไปล่ะซุ่มไปเก็บเห็ดที่นั่นมาแท้ ไปแต่ตีสี่เมื่อคืนไปเก็บเห็ด
โอ้ย
พ่อสูบ่ค่ะ
แม่น
มาโทษ
ไปตีสี่ได้มาตามื้อหนึ่งอะล่ะ
โอ้ยเอามาไว้เที่ยนึงแล้ว
เอามาไว้แล้วได้ล้างไว้เต็มเลย
ไปอีก
ไปแล้ว
อ
ปัดโถื
มเฮ็ดปวกบ่
ไปรอบสอง เมื่อวานก็ไปได้มาสองเที่ยว
บุ้ย
เมื่อวานก็ได้สองตา
เราเก็บมาไว้ถ้า หนึ่งแล้วก็แช่ฟรีซไว้กิน
หนึ่งใส่ถุงละหนึ่งบ่ให้น้ำนั้นมันออก
แล้วก็เอาไว้กินยาม
แม่นน้ำมันบ่มี
อยากเนาะยามตอนนี้บ่ทันอยาก
ยามแล้วก็จับมาซุบโลดนะ
ตอนนี้บ่อึดบ่อยาก
แม่น
บัดอึดๆมันสิอยากอยากเด้บัดนี้
แม่นยามนั้นคนมาถามซื้อบ่ขายหัวมันกินดอกมันตีเป็นนะ บ้านปลาเก้ามันตีกินเป็น
แน่
บ่ขาย
ว่าอยู่ละ
มาซื้อนำเฮายี่สิบบาทจากไรหลายๆขายหัวมันกินเสียดายเงิน
อย่าจม แสดงว่าศูนย์มาแห้งอยู่นี่
เลขชอบงวดนี้คือสองหกห้า
แม่น
เป็นหยังคือมักตัวนี้แม่
มันศูนย์ไหม
สองหกห้าน่ะ
เออศูนย์แห้ง
มันศูนย์
เออ
แล้วมันคือว่ามีศูนย์บัดนี้
ก็บอกใส่ซื่อๆเนี่ย
อันนั้นเด้ สี่ศูนย์ห้าศูนย์เด้
สองหกห้าน่ะแม่
เออล่ะสองหกห้าน่ะศูนย์เลย
เออ เอาเด็กมันกับมาบาบาบองบองละเนาะแม่กายเนาะ
เออแล้วก็มาพี่ว่าบอๆไปคิดไปศูนย์ไป
อืม
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ
เพิ่งเสียงเพลงที่เดียวนี้
เสียงเพลงอยู่เฮียนหลังนี่เจ้าเปิดเพลงฟัง
เฮียนนี่คือเฮียนพุ่น
เฮียนนี่มีเฮียนนี่บ่
เฮียนนี่บ่ได้ยินพุ่นเพิ่นร้องคาราโอเกะอยู่
เฮียนซุมนั่นมั้ง ซุม
งวดที่แล้วนั่นฝันคักเนาะ โค้งสุดท้ายหาแม่กายบ่พ้อเพิ่นไปดำนา
ที่ควร ดำนาหาบ่พ้อ
อืม
ให้เพิ่นไปก็ได้
เลยบ่ได้มาย้ำ
งวดว่างหั้นก็ให้ไปสะห้าหกห้าหกเก้าโอนห้าห้าเก้าห้าเก้าหยังวะห้าเก้าสามบ่
จ้ะ
มันสามเก้าห้าให้เพิ่นไปงวดว่างหั้น
แม่หันมาทางพี่หน้ากระดาษอ่าโอเคสองหกห้าคือเลขแม่กายชอบนะคะ ฝันก็จะเป็นสี่ศูนย์ห้าศูนย์สามแปดถ้าเลขฝัน
ยายหนึ่งโทรมาหาบ่รับสายเลยบ่รับสายเลาเลยเพราะหยังติเลาเลาถัว
หืม
เลาถัวเลยบ่รับสายเลา
จ้ะ
ก็สิว่าบ่รับสายน่ะโทรมาบ่แล้วจะโอนเงินให้นะซั่นหนูถูกพันคูณพันนี่ล่ะที่แรกว่าคือต่อฟัง
โอ้ มัน
มี
นี่ล่ะ
ถูกหลายแท้
พันคูณพัน
ว่าต่อว่าผูกพันคูณพันบัดนี้โทรมาหา